มามังกรทองมาแล้วจ้ามังกรทองมาแล้วจ้าคนไฟไปเออจะถึงมังกรทองทุกรอบไม่เคย ผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่ๆทานกันด้วยนะครับผมไม่ได้ไปหยู่ในเกมด่านแฮ็กสองนะครับผมตารางการจ่ายก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าเราเล่นให้ดูรอบแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ก็เหมือนกับดักก้อนอันเก่าเลยครับผมคล้ายๆกันเลยคล้ายกเเยนะ็เหมือนกันเลยดีกว่านะครับเหมือนกันเลยสิบทีไปทางนั้นไปสิบทีคล้ายๆกันเลยอืมอืม จะทื้งไปอืม